ทางด้านกรมชลประทานจะเพิ่มการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำคลองหกบาทจังหวัดสุโขทัยเพื่อลดผลกระทบจากน้ำท่วมในลุ่มน้ำยมน่าน จากอิทธิพลของพายุวิภาต่อเนื่องด้วยพายุคาจิกิในช่วงที่ผ่านมาส่งผลกระทบอย่างมากต่อพื้นที่ลุ่มน้ำยมน่านโดยเฉพาะลุ่มน้ำยมที่มีปริมาณน้ำจำนวนมากที่ประชุมหารือการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำยมน่านจึงพิจารณาแนวทางเร่งระบายน้ำออกจากลุ่มน้ำยมภายใน2วันนี้โดยกรมชลประทานจะเพิ่มการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำคลองหกบาทในตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยจาก300ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น380ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยปริมาณน้ำจะไหลผ่านไปทางแม่น้ำยมสายเก่าประมาณ170ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและคลองยมน่าน210ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมทั้งได้เพิ่มการติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่บริเวณประตูระบายน้ำบางแก้วเพื่อเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำยมสายเก่าโดยทั้งหมดจะไหลรวมลงสู่แม่น้ำน่านต่อไป